นครพนม จังหวัดเงียบสงบริมฝั่งแม่น้ำโขง ที่นี่มีทั้งความศรัทธา และองค์พระธาตุที่ประชาชนนับถืออย่างมากมาย วันนี้เที่ยว Touch จะพาท่านไปเส้นทางสายบุญในการไปไหว้พระธาตุทั้ง 8 เราจะมาเริ่มต้นที่ องค์พระธาตุพนม องค์พระธาตุพนมตั้งอยู่ตัวเมืองนครพนมใช้เวลาเดินทางเพียง 1 ชั่วโมง ระหว่างทางมีร้านกาแฟริมโขง ร้านอาหารพื้นบ้านมากมาย และแหล่งของฝากอาทิเช่น หมูยอศรีเทพ ข้าวเกรียบปลา ผ้าคาม กาละแม กล้วยกวนกะทิสด เมื่อเราเสร็จจากองค์พระธาตุพนม เราจะเดินทางอีกไม่ไกล จะพบอำเภอเล็กๆ คืออำเภอเรณูนคร ที่นั่นไปไหว้พระธาตุเรณูนครสำหรับคนเกิดวันจันทร์ ที่นี่เมื่อไหว้เสร็จ จะมีตลาดเรณูนครให้เดิน ให้ลองชิมข้าวเกรียบเห็ดและข้าวจี่ร้อนๆเพื่อพักเหนื่อยกัน หลังจากนั้นเราจะเดินทางขึ้นเหนือกัน พระธาตุศรีคูณตั้งอยู่บนภูพระเลามองเห็นวิวเทือกเขาเขียวขจี เหมาะสำหรับสาย adventure ที่อยากสัมผัสธรรมชาติ จุดชมวิวสวยมากในยามเช้า เห็นหมอกลอยเหนือองค์พระธาตุ เมื่อไหว้พระธาตุศรีคูณเรียบร้อย เราจะเดินทางไปหมู่บ้านเงียบสงบ มีวัดพระธาตุมหาชัยอยู่ใจกลางชุมชน ที่นี่มีจุดพักทำบุญตักบาตรยามเช้า ห้ามพลาดที่นี่ข้าวจี่ปลาร้าบองรสเด็ด ยามเย็น แวะชมพระธาตุมฤคนคร อำเภอธาตุพนม พระธาตุยามค่ำคืนท่ามกลางแสงจันทร์ สวยจนหยุดมอง ช่วงเย็นมีร้านอาหารริมโขงหลายแห่ง ให้แวะชิมสำหรับคนเกิดวันพฤหัส เราจะเดินทางไปอำเภอนาว่า เส้นทางนี้เต็มไปด้วยทุ่งนาเขียวขจี วัดพระธาตุประสิทธิ์ตั้งอยู่กลางชุมชน บรรยากาศเงียบง่าย เหมาะสำหรับการพักใจทำบุญ ฟังเสียงระฆังยามเย็นอำเภอท่าอุเทน เป็นอำเภอที่อยู่ติดแม่น้ำโขง มีพระธาตุท่าอุเทนสำหรับคนเกิดวันศุกร์ สวยงามมาก เมื่อเห็นพระอาทิตย์ตกดินที่นี่ พักกายพักใจ ร้านกาแฟริมโขง หรือจะซื้อข้าวแต๋นงาดำกลับไปฝากเราเดินทางกลับมาที่ตัวเมือง วัดมหาธาตุ พระธาตุนครสำหรับคนเกิดวันเสาร์ เป็นพระธาตุแห่งความมั่นคงคู่เมืองนครพนมมาช้านาน เราเดินทางไหว้พระธาตุครบทั้ง 8 องค์ 7 วันแล้ว ผมแนะนำอย่าเพิ่งรีบกลับ แวะพักกายพักใจที่ตัวเมืองริมฝั่งโขง ยามเย็น ชมสะพาน มิตรภาพไทยลาว ลานพญานาค ล่องเรือริมฝั่งโขง แม้แต่การปั่นจักรยานที่ลานพญานาคยามเย็น สุดยอด ระหว่างเล่าหากผมผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยมา ณ ที่ด้วย ขอขอบคุณข้อมูลดีๆ จากเว็บไซต์ จังหวัดนครพนม และการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วเราไปเที่ยวด้วยกันนะครับ